ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลาย
ธรรมทินครับ
ขอให้ทีมงานทำทุนจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไปลูก ดันไป เอา ที่นี่เลย
ไปได้ครับ ที่นี่เลย
จำจำ บินจำจำ ทำทุน
นี่คือทีมงานทำทุน
ก็
เบียดกับเบียดโย หาหม่องอยู่หม่องนอน วางหางไว้ในตำแหน่งที่สูง
สูงครับ ทำทิน
ลุ้นกันเบิ่งกัน
รอเวลาครับ
ซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลาย
เด่นนภาครับ
57 มา
ขออนุญาต ขอทีมงานเด่นนภา
78 78
จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย
ไปแล้ว
ล้ม ล้ม
ล้มลำ
เป็นบั้งไฟนั่งฐานหน่อย ถอดเร็ว กับทางสองตายายที่ควรไปกบกันเก็บล้านเด้อ เก็บล้าน
ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับ
เก็บล้านครับพ่อ กับทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ลำ
ไหล
อ่ะ รอเวลาจริงจากทีมงานเลยนะครับภาพนะครับ
รอเวลาจริงครับ
ด้านซ้าย ด้านขวาหน้าฐานปลอดภัย
ช่อมะขามหวาน
ขอให้ทีมงานช่อมะขามหวานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย เห็นส่ำกันนะ
บ่นั่งฮอดฐานครับ
ออกจากฐานงาม
เบิ่งถอดออกแล้วน่าจะไปได้แล้วครับ
สุดท้ายสิเป็นรูปลักษณ์แบบไหน ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มาบักจอน
มาบักจอน คุณจะต้องทำได้ ทีมงานทิวากร
ทิวากรมาบักจอนครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป ว้าย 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 ตึง ตึงแล้ว
ลำดาบครับ
ครับ ได้กองเข้าสองกอง
ครับ บ่ได้ใส่ เอาไปใส่บาตรได้เด้อ ครับ ตายห่าแล้ว มันคือสิจังซั่นล่ะลุง ทุกแผ่นกระดาษ คือกัน
ที่เด็ดทุกแผ่นกระดาษครับ ลำดาบครับ รอเวลาครับ
ว่า
ตกใกล้ๆ ได้หลาย
แม่เลี้ยงเป้บวกหลานพญาแถนครับ
คุณจะต้องแก้ทางได้เพื่อแม่ แม่วรดา แม่นวล แม่นงเยาว์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป
ดันไป ดันไป ไป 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 บินให้เจ็บจำ อ๋อ
วันนี้ไม่เหมือนวันวาน คันละบ่ไล่ก็คิดว่าสิขึ้น
ที่
คันบ่ไล่ก็คิดว่า
แม่เลี้ยงเป้บวกหลานพญาแถนครับ
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
ย้อนว่าข้อยนี่เป็นคนมักไล่
ย้อนว่าข้อยนี่เป็นคนมักไล่
ออกจากบ้านละนาซื่นตาบาน
ออกจากบ้านละนาซื่นตาบาน
ยามเมือบานละเป็นตาลูตน
โยกแม่เป้เอ้ย
โยก
เออ เอา
เบียดติดเรียบร้อย
นี่แหละครับ แม่เลี้ยงเป้บวกหลานพญาแถนครับ การเดินทางสุดยอดครับ
ลูกหลานข้างนอก ท่าน สท.
รอเวลาจริงครับ
สอง หนึ่ง ไป
เพชรอาริยาครับ
โอ้ บ่คือไปไวไหม
มันบ่คือมื้อนั้นเด้อ
ผ่านแล้ว ผ่านเลย
แฮง รุนแรงเหลือเกิน
ครับ ลำรุนแรงครับ
ไว
รอเวลาจริงครับ เพชรอาริยา
จะได้หลาย
หนุ่ม กทม. อ่าวเถียนครับ
ไอ้หนุ่มลูกจากเมืองศรีเรียบร้อย ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ดันไป
ยาวไป ยาว
ดันไป ไป ไปมันสุด
ยาวไป ยาวไป
ที่ลี่เลย
ที่ลี่เลย
โอ้ย จะเป็นขึ้นงามบั้งเนี่ย
เป็นบั้งไฟอึ่งไข่
สุดยอดของการเดินทางครับ
แต่งตัวจะต่อเนื่องหรือไม่ เบิ่งกันไป 30
ล้างไปลูก ล้างไป
โอ้ย จะได้เกิดน้ำมือใครแน่นอนนะครับ
ครับ ล้างไปเลย
6 นาทีกับ 10 6 นาทีกับ 20 นะ ดูกันไป
โอ้ พี่ข้อครับ
45 แล้ว
ต้องใช้ภาษากลางหน่อยนะ
50 แล้ว
ยังไม่หมดฟันเลย
รอเวลาครับ
ตีลังกาทวนแล้ว
วางหางแล้วครับ ตีลังกาแล้วครับ
สอง หนึ่ง ไป
เทพสมพรครับ
ว้าย มาไปจังซั่นเนาะ
ครับ ดาวแรงครับ เอานี่เรียบร้อยครับ
ลำ
ผ่านแล้ว ผ่านเลยล่ะครับ ราคาสูง
ขอจงจงโชคดี
ทองภักดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
น้องไม้แสงตะวัน
เขากลับมาอีกแล้ว
ที่ลี่
หนึ่งในอึ่งไข่ ไล่ 450
น้องใหม่แสงตะวัน
ลากไป ลากไป
ของฝากจากหนองยามอง
ลากไป
ใจถึงพึ่งได้
ลากไป
คอยโยกคอยล่างเด้อนะครับ
ไปซะแล้ว
ลากไป เออ
อย่าดอกละ
ลากไป ลากไป
40
ได้หลาย รูปลักษณ์แบบนี้
50
บอกไงว่าลูกกับบั้งไฟนี่ละ ติดแล้วครับ ทองภักดี สุดยอดของการเดินทางอีกบั้งครับ วางหางเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ซิมงว่าครับ
เออ ลูกมันยังเถียงเด้
รอเวลาจริงครับ
มาสมัย หางดี
หางดี
หลาย
สอแทรกเตอร์ครับ
สอแทรกเตอร์ จากเมืองอุบล ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไป ดันไป
ไป จับ
อย่าหยุด
ไป โอ้ย บ่รอด
ไปหยุดจนได้ หยุดจะเลย สมเลย อ่ะ พู้น เป็นคนบักหอยอยู่ไปพุ้น
โอ้ย ว่ามันสิรอดนะ
อ่ะ ทางทีมงาน
ส.แทรกเตอร์ครับ ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับ
จังหวัดสุดท้ายพลาดนะครับ
ครับ เสียงบ่สู้พ่อเจ้านะครับ ตรงนี้
ครับ นครลิ้นฟ้าเข้าฐานเลยนะครับ นครลิ้นฟ้านะครับ บั้งไฟนำเข้ามาเลยนะครับ ต่อเนื่องครับ
ครับ เลขบ่สูงต้องแต่งตัวให้ไวนะครับ ครับ แต่งตัวได้ดีได้ไว มีเบายังพอได้ลุ้นทั้งเกือบอยู่ดอก
พอได้ลุ้นเกือบอยู่ดอกครับ
ปีอยู่เด้อ คุณได้รอด
ครับผม
ราคาบ่สูง
ติดต่อไปลำนะครับ ก็สุดยอดเลยมื้อนี้
รอเวลาครับ ส.แทรกเตอร์ครับ ลำยอด รอเวลา
พ่อจอยคนรูปหล่อครับ
ศรีธนญชัยหรือว่านครลิ้นฟ้าครับ
48 เลย 48 3 48 เลย 48 48
ดันไป ที่รี่เลย
จังหวัดไทย ลุ้นกันนะครับ การวางหาง
พ่อคือจริงออกเห็น
เอาหลังเมฆแล้วครับ เห็นข้อเห็นข้างแล้วครับ ศรีธนญชัยหรือว่านครลิ้นฟ้าครับ
มองว่างๆ เด้อ
หางของนครลิ้นฟ้าครับ
ของมองเป็นแปลนของ
90 ผ่าน
390 ผ่านไป
ของเด้อ ครับ ปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
โอ้ย
รถไปนอกเบิ่งแน่นะ รถ
400
400 ผ่านไปครับ
โอ้ย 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 รถไฟเลยนี่นะ ตายแล้วว่ะ
โอ้ย หมดแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ขี่รถไฟ
มา มา โอ้ย ตุ้ม โอ้ย 412
413
412 คะแนน
412 คะแนนครับ
เป้าหมายคืออึ่งไข่ครับ
ไข่สีทองครับ
เลขกับนั่นครับ เป้าหมายคืออึ่งไข่นั่น ที่เบิดมันสูงสูง ลงตาตา ทำคะแนนได้หลาย
ไข่สีทองครับ
เป้าหมายคืออึ่งไข่ เรื่องราคาบ่ต้องเว้าถึงนะครับ
35 เลย
เพราะฉะนั้นจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปได้ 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 ไปให้ได้ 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 ไปได้ครับ
เอา จะเป็นบั้งไฟออกจากฐานเสียว
ออกเนินๆ ครับ มันสิเข้าข้อได้ไวบ่ มันสิไหลบ่
เบิ่งการทำงานนะครับ
ลูก ลูก เออ
ตาก็ถือว่าไปได้สวยงาม แต่ยังมีเสียวหน่อย
เปลี่ยนออกอยู่
เออ ไหนเป็นกันละ ไหนเป็นกันละ เอาแค่นี้ โยกไป เออ โยกไปอีก หน้าไปอีก หน้าไปอีก หน้าไปอีก
ล้างไป
หน้าไปอีก
ล้างให้สะอาดสักที
อ่ะ รอเวลาครับ ไผ่สีทองวางหางเรียบร้อยแล้วครับ
เปิด
หัวก่อนแล้วครับ